พาคุณผู้ชมไปดูความเคลื่อนไหวกันค่ะสำหรับกลุ่มเยาวชนกลุ่มต่างๆนะคะที่จะออกมาเคลื่อนไหวเรียกร้องไปถึงรัฐบาลวันนี้มีที่ไหนบ้างนะคะวันนี้เนี่ยวันศุกร์เย็นมีหลายที่เลยนะคะเดี๋ยวเราพาไปดูกันเริ่มต้นที่โรงเรียนเตรียมอุดมนะคะอันนี้ถือว่าตั้งแต่รอบที่แล้วและเตรียมอุดมก็ถือว่าเป็นโรงเรียนมัธยมที่แรกๆนะคะที่ออกมาเคลื่อนไหวมา มีขบวนการของน้องๆนักเรียนเนี่ยนะคะวันนี้ฝนก็ตกลงมาอย่างหนักเลยค่ะตกตั้งแต่เช้าแล้วนะคะแต่ว่าน้องๆเนี่ยก็ยังคงมาร่วมกันนะคะในการจัดม็อบค่ะ วันนี้เนี่ย ในการจัดม็อบของเตรียมอุดมนะคะเขาก็เชิญชวนให้ทุกคนเนี่ยยืนสงบนิ่งแล้วก็มีการเขียนความรู้สึกลงบนผ้าสีขาว ก็จะเน้นนะคะให้แสดงความเห็นโดยที่ไม่ต้องพาดพิงสถาบันค่ะก่อนที่จะจบการชุมนุมลงในช่วงเวลาประมาณบ่ายสามอันนี้ที่เตรียมอุดม ช่วงห้าโมงเย็นที่ผ่านมาไปดูกันบ้างค่ะที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะก็มีการจัดกิจกรรมประชาชนเป็นใหญ่ในแผ่นดินค่ะจัดกิจกรรมขึ้นบริเวณหน้าหอประชุมใหญ่แล้วก็มีคนที่ให้ความสนใจจำนวนมากเลยนะคะถึงแม้ว่าฝนจะตกลงมาเนี่ยก็ไม่ถอยนะคะเนี่ยก็เอาร่มมากางกันแล้วก็ร่วมกันชุมนุมนะคะ นี่คือบรรยากาศเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาที่มอเกษตรนะคะ ไปดูในพื้นที่ต่างจังหวัดกันบ้างตอนนี้หลายพื้นที่ออกมาจัดกิจกรรมนะคะอย่างเช่นนครราชสีมาค่ะมีการจัดกิจกรรมโคราชจะไม่ทนที่ลานย่าโมมีเจ้าหน้าที่ตำรวจจำนวนมากนะคะที่เตรียมกำลังเข้ามาดูแลการชุมนุมค่ะอุดรธานีนะคะจัดกิจกรรมอุดรสิบ่ทนมีตำรวจและเจ้าหน้าที่มาดูแลความปลอดภัยเช่นเดียวกันค่ะก็ขอให้มีการเว้นระยะห่างทางสังคมนะคะมีการนำประเด็นต่างๆที่เป็นข้อสงสัยในสังคมเนี่ยออกมาเรียกร้องนะคะอย่างกรณีของคุณวันเฉลิมเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ถูกนำมาตั้งข้อสงสัยแล้วก็เป็นประเด็นในการขับเคลื่อนม็อบในครั้งนี้ ลำพูนค่ะมีการจัดกิจกรรมนะคะที่อนุสาวรีย์จามเทวีค่ะมีกลุ่มนักเรียนนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่มาเป็นผู้กล่าวปราศัยนะคะและแกนนำประกาศเลิกการชุมนุมในช่วงหกโมงเย็นที่ผ่านมาหลังจากการเคารพธงชาติค่ะก็เป็นแฟลชม็อบนะคะมาจัดแป๊บเดียวแล้วก็ไป ที่พัทลุงนะคะเมื่อช่วงประมาณสี่โมงครึ่งก็จัดกิจกรรมเหมือนกันค่ะมาชุมนุมแล้วก็เก็บขยะด้วยนะคะก็เป็นการชุมนุมที่ มีจิตอาสาไปพร้อมๆกันค่ะในขณะที่กระบี่ห้าโมงเย็นที่ผ่านมานะคะบริเวณลานประติมากรรมปูดำจังหวัดกระบี่ก็มีการจัดกิจกรรม pop-up mob นะคะเชิญชวนคนกระบี่ไม่เอาเผด็จการก็มีตำรวจเนี่ยมาพูดคุยกับผู้จัดงานด้วยนะคะบอกว่าไม่อนุญาตให้มีการจัดการชุมนุมนะถ้าหากว่าฝ่าฝืนเนี่ยจะมีการจับกุมผู้ชุมนุมผู้จัดแล้วก็แกนนำด้วยค่ะนี่ที่กระบี่นะคะกระบี่ก็มีการเจรจากันระหว่างแกนนำกับทางตำรวจ ทางด้านของพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกท่านหนึ่งนะคะผู้บัญชาการทหารบก วันนี้ผู้สื่อข่าวไปถามค่ะถึงการเคลื่อนไหวของกลุ่มนิสิตนักศึกษาที่มีการดึงสถาบันมาเกี่ยวข้อง ในฐานะของทหารเนี่ยท่านมองอย่างไร ท่านตอบแบบนี้นะคะบอกว่าทุกคนเนี่ยก็ถือว่าเป็นราษฎรนะภายใต้พระบรมโพธิสมภารไม่ใช่เพียงแค่ทหารเท่านั้น ประชาชนบางคนไม่ได้เกิดเมืองไทยแต่ว่าก็มาอยู่ในเมืองไทยบางคนเกิดเมืองไทยเกิดมาในหลายตระกูลตั้งแต่ปู่ย่าตายายอยู่ในพระบรมโพธิสมภารไม่ว่าจะนับถือศาสนาใดเป็นเชื้อชาติใดก็ตามก็มีสิทธิเสรีภาพ วันนี้ถือว่าเป็นวันดีไม่ได้อยากจะพูดอะไรที่อยากจะไปกระทบกระทั่งสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ แต่อยากจะให้ประชาชนชาวไทยเนี่ยลองตั้งจิตให้เป็นกลางดูว่าคำที่เขียนที่เราเห็นในการชุมนุมผมทราบดีแล้วก็ตระหนักดีในสิทธิเสรีภาพในระบอบประชาธิปไตยแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมีการใช้วาจาพรุสวาทใช้คำพูดที่ไม่เหมาะสมไม่บังควรหลายคนเห็นแล้วก็คงไม่สบายใจไปฟังเสียงของท่านกันนะคะ
คำพูด คำเขียน นะครับ ทั้งที่เราเห็นในการชุมนุมก็ตามนะครับผมทราบดีและผมตระหนักในสิทธิเสรีภาพนะครับ และในระบอบประชาธิปไตย นะครับแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้น นะฮะสิ่งที่คนเห็นทั้งในโซเชียลเองก็ตามการใช้วาจา ผรุสวาทนะครับแล้วก็การใช้คำที่ไม่เหมาะสมไม่บังควร ครับ คือ ผมว่า หลายๆคนเห็นก็คงไม่สบายใจ นะครับ กองทัพบกเป็นหน่วยงานด้านความมั่นคง นะฮะ ขณะนี้เรามีรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งนะครับหน่วยงานด้านความมั่นคงก็คงต้องทำงานนะแต่ว่าในการพูดอะไรที่จะไปกระทบกระเทือน กับการแสดงสิทธิเสรีภาพผมคิดว่าผู้ที่ใช้ การแสดงสิทธิเสรีภาพในปัจจุบันควรจะคำนึงถึง ขอบเขตในการใช้สิทธิเสรีภาพจริงๆแล้วในส่วนของกองทัพเองเราก็ เฝ้าดูเฝ้ามองนะครับติดตามแต่ไม่คุกคาม นะครับ แม้กระทั่งตัวรัฐบาลเองนะครับนายกรัฐมนตรีท่านก็ไม่เคยมีคำสั่ง ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมท่านก็ไม่เคยมีคำสั่งอะไรเลยนะครับเพียงแต่ว่า จัดเจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัยของกลุ่มผู้ชุมนุมเขาให้ดีนะ
ค่ะ คือท่านก็พูดถึงประเด็นต่างๆเหล่านี้นะคะในรายงานเนี่ยบอกว่า บิ๊กแดงเนี่ยถึงกับน้ำตาคลอๆเลยนะคะขณะที่พูดไปนะคะนอกจากนี้เนี่ยท่านก็ยังพูดถึงเรื่องทฤษฎีสมคบคิดด้วยนะคะว่าเนี่ยใน บี บี ซี มีการพูดถึงทฤษฎีสมคบคิดนะซึ่งทางทหารเองก็ติดตามแต่ว่าก็ไม่ได้เข้าไป จำกัดนะคะสิทธิเสรีภาพของประชาชน ตอนนี้ บี บี ซี ไทยเนี่ยเขาก็เลยเอาเรื่องเกี่ยวกับทฤษฎีการสมคบคิดมาโพสต์ด้วยนะคะ ใครสนใจก็ลองไปหาอ่านกันได้ค่ะ นอกจากนี้เนี่ยนายกรัฐมนตรีนะคะก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ถูกถามถึงความเห็นนะคะ เกี่ยวกับการออกมาเคลื่อนไหวของกลุ่มนักเรียนนักศึกษาค่ะ ท่านมีคำตอบอย่างไรไปฟังกันค่ะ
อ๋อไม่ไม่ผมไม่ฝากผมฝากทุกคน ผมพูดถึงเด็กทุกคนเนี่ยนะผมไม่ได้มุ่งหมายกลุ่มใดพิเศษอยู่แล้ว เพราะทุกคนคืออะไร คือคนไทย ใช่ไหม ไทย สร้างชาติ รวมไทยสร้างชาติ ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย ไงจะมีอะไรที่ใหม่กว่าเดิม
ค่ะ นี่ก็คือท่าทีของนายกนะคะ ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทยนะคะ ก็เป็นสิ่งที่เรานำมาจากการไปสัมภาษณ์ของผู้สื่อข่าวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของผบ.ทบ.หรือว่านายกรัฐมนตรีค่ะ คุณผู้ชมดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารและความรู้จากทีมข่าว Workpoint News และรายการ workpoint Today ค่ะ